สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาชมหลังบ้าน ครับ มาหาแนวกินไปกินยามมื้อเช้าเนาะครับ ไปเฮ็ดอาหารเมนูอีสาน เดี๋ยวจักหน่อยสิให้เบิ่งว่าสิไปเก็บอีหยังมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน บรรยากาศหลังบ้านครับ ตื่นเช้ามาอากาศดี เช้าผมเด้ บ่แม่นเช้าพี่น้อง พี่น้องผู้ลางคนตื่นแต่ตี 3 ตี 4 ตี 5 พุ้น เดี๋ยวไป เข้าไปเก็บเลยนะครับ มาละ นี่ครับ เขาเอิ้นผักขี้เหล็กนะครับ ผักขี้เหล็ก มื้อนี้เราจะเก็บผักขี้เหล็กไปต้มนะครับ ไปแกงเนาะ เขาเอิ้นแกง ภาษาอีสานบ้านเราเอิ้นแกงผักขี้เหล็ก เก็บยอดครับ เก็บยอด เก็บยอด โอ้ย พี่น้อง แตกใหม่หลายอยู่ ผู้เฒ่าบอกว่าอย่าเอาต่ำหลาย หมามันเยี่ยวใส่ว่าซั่น แม่นบ่ เก็บยอดครับ ยอดขี้เหล็ก ซื่อเป็นตาแข็งเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ่แข็ง บ่แข็งเด้อครับ ซื่อเป็นตาแข็งแต่บ่แข็ง เป็นสมุนไพรผมได้เพิ่นว่า เป็นยาระบายอ่อนๆเด้อพี่น้อง อ่อนบ่ คือแข็ง เนี่ย ยอด ยอด ยอดขี้เหล็ก มันเป็นอาหารที่กินยากเด้ หากินยากเด้พี่น้อง คันเฮ็ดเอาเอง ซื้อตลาดก็บ่แพงดอก แต่ก็อยากเฮ็ดเอาเองเนาะ อิหยังสิถืกปากส่ำเฮ็ดของเฮ็ด เพื่อนอื่นบ่ถืก ก็ถืกเบิดอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยเฮ็ด นี่ตะไคร้นะครับ หลังบ้านกำลังงาม อยู่ใกล้สาก็เลยงามแน่ พอเราหด เอาเสียวตะไคร้ไปด้วย เดี๋ยว บ่ได้เอามีดมา สอง นี่ตะไคร้ครับ ปลูกเอง วัตถุดิบ พอ ผักชีก็เริ่มเป็นกระเทยแล้วล่ะ เริ่มเป็นวายแล้ว วาย มุกฝืดๆ มุก 2 บาทพี่น้องเอ้ย ผักชี เอาไปใส่พอมีกลิ่นครับผม ใส่พอมีกลิ่น โอ้ย ผู้กินก็แซ่บอยู่แล้วครับผม แต่ว่าผู้เฮ็ดก็ได้บุญ วัตถุดิบหลักวันนี้ว่าซั่น นี่นะครับ ได้มาแล้วตะไคร้ผักชี ไป นี่ยานาง ใบเขียวๆ ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสมุนไพรของคนอีสานเด้ ได้ยินเพิ่นว่าหว่า โอ้ย ใบยานางบ่ค่อยมีครับ เอาใบม่วงแทนได้บ่น้อ ผักขี้เหล็กที่ล้างแล้วนะครับ เอามาใส่น้ำต้มครับ เดือดลงไป เดือดลงไป ถึงขั้นตอนสำคัญครับ อันนี้ย่านาง ใบย่านางนะครับเด้อ ผมสิวางก่อน เดี๋ยวล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ ที่จริงปั่นเอาก็ได้นะครับ ผู้ใดสะดวกปั่นก็ปั่น แต่ว่าคำว่าปั่นของผมนี่มันบ่อินดี้ เครื่องปั่นก็มีอยู่ แต่ว่าก็ย่องเอา ก็บ่ลำบากหรอกครับ สมัยก่อนนี่ เพิ่นพาเฮ็ดจั่งซี้ก็เฮ็ด ก็เฮ็ดนำเพิ่น บ่มีไฟเนาะ บ่มีเครื่องปั่น บ่มีเครื่องอำนวยความสะดวกคือจั่งสมัยนี้ โอ้ ใส่น้ำหลายบ่พี่น้องนี่เบิ่งท่า แต่ว่าก็ได้คือเก่าครับ อาจจะบ่เป๊ะเด้อ จั่งใดก็ตาม เพิ่นพา เพราะว่ามันดีแต่สมัยก่อนถ้าพ่อถ้าแม่พาเฮ็ดแกง ย่องย่านางให้แม่แหน่ก็ว่าเด้ ถ้าแม่ใส่บ่ได้แหกขี้หูขี้ตาสมัยก่อนพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่ เขียวเข้าไปขยี้ขยี้ สารคลอโรฟิลล์เนี่ยพี่น้อง เขียว โอ้ ย่อง บิด แล้วก็มาย่องอีก อยู่กับพ่อกับแม่ตื่นแต่เช้ามาอยู่กับเพิ่น เฮ็ดกับคงกับข้าวจั่งซี้ เบิ่งซื่อๆ ก็ซึมซาบเข้ามาเด้ครับ ถึงสิบ่ได้ 100% มันก็พอเฮ็ดได้อยู่ เห็นว่าก็ได้ บ่ตายตัวบ้านเฮา คันรู้จักเฮ็ด เนี่ย เขียวบ่เป็นปูน อยู่มือ เล็บก็ตัดแล้วเด้พี่น้อง อย่าว่าเด้ เอาขี้เล็บลงไป อย่าว่าเด้ ขยี้ขยี้ครับ นี่เขียวดีบ่ กรองครับ กรองเอาแต่น้ำสีเขียวมันครับ ใบมันบ่ได้แกงใส่เด้ ใบมันแข็ง ใบมันหยาบ เนี่ย วัตถุดิบบางส่วนครับ ผักขี้เหล็กก็เดือดแล้วครับผม เดี๋ยวจะนำมาปั้นน้ำแรกก่อนนะครับผม เพื่อลดความขม เดือดปั๊บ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 แล้ว ยังไง เดี๋ยวสิปั้นน้ำแรกก่อน ออกมาเดี๋ยวต้มน้ำสองนะครับผม สำหรับผู้ใดมักขมอำลำอำลำก็เฮ็ดแค่อันเดียว ต้มน้ำเดียวก็พอ ปั้นครับ ปั้นเอาน้ำขมมันออก น้ำขมว่าหั่นผมบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มันแดงจึ่งขึ่งหมดเลยพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลยว่าหั่น แดงจึ่งขึ่งเลย ปั้นออก ปั้นออก อึ๊บ เนี่ย เนี่ย ได้แกงพอดีพี่น้องเอ้ย ซั่วใส่นั่นใส่นี่ไปได้ถ้วยบักใหญ่เบิ่งเสิงหมดละ นี่ ปั้นครับผม อันนี้คือน้ำแรก ครับ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับ ปั้นน้ำผักขี้เหล็ก นี่นะครับ สองน้ำนะครับผม แล้วก็เตรียมหอมผักชีลาวนะครับ เครื่องเทศเนาะ เครื่องเทศ หอมแดง ตะไคร้นะครับ ลูกโดดจักสี่ห้าหน่วย ต้นหอม เอาน้ำยานางต้มลงไปแล้วนะครับ แกงผักขี้เหล็กนี่มันมีหลายแบบเด้ สมัยก่อนเขาเจ้าแกงใส่หนังงัว ตีนคอ ตีนงัวนะครับ ตีนงัว ตีนควาย มันก็สิเป็นอีกอรรถรสหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้ผมหาพวกหนังงัวหนังหยังบ่ได้ ซึ่งมันสิยุ่งยากซื่อๆ ผมได้เอาเป็นหมูสามชั้น เพราะว่าผมก็มักกินเมนูนี้อยู่ กินหมูสามชั้น แกงใส่หมูสามชั้นนี่นะ อันดับแรกนี่ครับ เอาหอมแดงกับพริกนี่ ลงไปก่อนนะครับ ตะไคร้นำเด้อ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปก่อน ใส่ไป โอ้ เดี๋ยวๆ ครับ ลูกโดดใส่ทีหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ มือก็ได้ดอก เฮ็ดกินเอง นี่ครับผม ก็จะเป็นนี่ เฮาต้มน้ำยานางแล้วนะ แต่สิ่งที่เฮาขาดบ่ได้อีกอย่างหนึ่งนะครับเด้อ โอ้ย บ่อยากบอกครับ นี่ นี่ มันต้องจั่งซี้ครับ นี่ เพีย เห็นบ่เพีย นอนเองเลงอยู่ในถ้วยเพีย ของแซ่บเด้อครับเนี่ย ของแซ่บ เฮาสิใส่ปรุงรสไปนำกับอันนี้ พอน้ำเดือดแล้วครับผม น้ำเดือดแล้วก็คนจักหน่อย คนจักหน่อย คนจักหน่อย มุมอาจจะบ่ดีสวยหรูปานใดนะ เพราะว่ามันถือผู้เดียว เนี่ย ให้เดือดนะครับ แต่ไฟฮ้อน จะเอาหมูสามชั้นลง หมูสามชั้นก็ลงตามที่อยากได้อยากกินแล้วครับ เนี่ย ครับผม ใส่หมูสามชั้นไปนะ เนี่ย นะครับ เนี่ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไง โอ้ ลูกโดดครับ ลูกโดด สำเร็จแล้ว ได้ถ้วยหนึ่งพอดี ครับผม เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วแกงผักขี้เหล็ก เขามาเบิ่งครับ โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง โอ้โห สุดยอดครับ สุดยอด สุดยอด มาดี สิซิมให้เบิ่ง สิซิมให้เบิ่งเด้ ฮอดแล้ว แล้ว แล้ว ปรุงทุกอย่างจบ ผลผลิตที่คงเหลือข้างเคียงที่เด็ดครับ เฮาบ่ได้ใส่โต เฮาก็เลยมาเฮ็ดแจ่วปลาแดก ให้ทายดูว่าสิกินอิหยังก่อนเนาะ เพิ่นบอกว่า เอฟซีบอกว่า ขอคำเขาใหญ่แน่ว่าซั่น มันบ่เป็นตาแซ่บ ปาดใหญ่บ่นี่ซ้ำนี่ อย่าปั้นหลายติดคอตายได้รุ่นนี่ ฟังนี่ ผมเอานี่ก่อนเด้อ เอาปลาแดกก่อน เมนูขี้เหล็กนี่แซ่บอยู่แล้ว เนี่ย เพี้ย บักนาวก็มี บักนาวก็มี แม่นความเขาว่าอยู่ดีพี่น้อง คำใหญ่มันแซ่บ อีกคำหนึ่งเด้อ เอฟซีเด้อ กินต่อ เพี้ย ชิมเลยนะ เอาแต่น้ำก่อนนะครับ เอาแต่น้ำก่อน น้ำซุปเด้อ น้ำซุปแกงขี้เหล็กครับ ขมๆ อำลำพอดีพอดีพี่น้อง แซ่บหลาย โอ้ย โอ้ย ไม่อยากพากเลย เอาหมูสามชั้นใส่จักหน่อย กับแกงขี้เหล็ก ซอยมันขึ้นมาใส่กัน นี่แหละว่าคนอีสานพี่น้อง ผมลงทุนเมนูนี่ ว่าจะกี่บาท นอกนั้นก็เก็บเอานำหลังบ้าน เฮ็ดกินยามใดก็คิดพ้อพ่อแม่แต่กี้ สมัยแต่กี้ก็เมนูนี่แหละครับ พ่อแม่เฮ็ดให้กิน ไปกินนำพ่อนำแม่ พ่อแม่ลูกนั่ง จ้ำแหน่ คุยแหน่ บายแหน่ โดนเติบเด้ กว่าสิมีใครมาทอดให้กิน ป.5 ป.6 สมัยก่อนเฮ็ดกับข้าวมันดีอย่างหนึ่ง เฮ็ดกับข้าวเอง ลูกไปอยู่นำ ลูกไปเบิ่ง ได้เฮ็ดนำเฮา ได้เป็นมรดกตกทอด แม้นเขาสิเรียนบ่จบอิหยังก็ตาม ให้มันเฮ็ดกินเองก่อนเป็น ผมว่า ปลาแดกคือแซ่บเด้อ อันนี้บ่ทันเป็นฆาตกรนี่ ฆาตกรต้องสีก สีกปลาแดก ติดเล็บสองมื้อก็บ่เซาพี่น้อง ผมบอกว่าแซ่บหลาย แซ่บอีหลี กินยามใดซดยามใดก็คิดฮอดพ่อฮอดแม่ นี่ล่ะ อยู่ไกลปานใด อย่าสู่ลืมอาหารอีสานพี่น้อง อย่าสู่ลืม กิน กินให้มันสิได้จดจำดอก อันนี้ก็งา เห็นบ่ งา หมูสามชั้นจักหน่อย ผู้ใดมักส้ม ผมบ่บีบใส่ ผมเสียดาย แตะจักหน่อย แซ่บ ผู้เฒ่าสมัยก่อนกินข้าวคำใหญ่ๆ นะครับ เพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อย ลงไฮ่ลงนา ส่ำนี้เพิ่นแล้วแล้ว ไถไฮ่ไถนาได้บ่แม่นหลายแปลงแล้วบ่ เขาตื่นบ่ทันดอกเด็กน้อยรุ่นใหม่ ผมคือกัน ผมยังตื่นสวย ไผตื่นก่อน ผู้ใดตื่นก่อน ผู้นั้นมีเวลาหลายกว่าหมู่ ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อย่าอ้างแต่ว่าเจ้าของลำบาก พ่อแม่ผู้เพิ่นเลี้ยงมันลำบากกว่าเฮาอีกครับ นี่จ้ำครับพี่น้อง จ้ำดูครับ แต่มันมีชีวิตมันสิบอกว่าจ้ำหยังคัก แต่ตับกูแตกพอแฮงแล้วเด้บัดนี้ เพราะว่าปั้นหลาย ผู้ลางคนนี่ปั้นจนปั้นติดหน้ากองตัวข้าวเหนียว พลังงานสูง ผู้เฮ็ดเวียกนี่หลายๆ แน่ ข้าวเหนียวนี่เหมาะ ลองดูนะ คำหนึ่งพี่น้อง ลาบเหนียวแต่หมู ของแท้ต้องติดมือเด้อคนอีสาน อีสานแท้ๆ บ่ว่าแต่ไทย คนภาคกลาง คนอีสานก็ติดคือเก่าล่ะ ข้าวเหนียว ติดมือ ข้าวเหนียวทรยศ อีกคำหนึ่ง ได้ละพี่น้อง เบี้ย แซ่บอีหลี เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเอง เฮ็ดเอง สบายใจ เฮ็ดเองครับ ผักเผือกอยู่หลังบ้าน บ่ได้เสียเงินจักบาท เฮ็ดสู่ลูกสู่เมียกินได้ พ่อแม่ได้กินนำ เจ้าของก็อิ่ม เฮาได้กินแนวที่เฮามัก สบายใจปลอดภัยสารเคมี ครับ โอ้ย ข้าวติดมือพี่น้อง จั่งใดฝากพี่ฝากน้องติดตามช่องอีสานพอกะเทินของผมด้วยนะครับเด้อ เป็นเพจ เป็นยูทูบ เป็นช่องยูทูบน้อยๆ ที่เพิ่งเฮ็ดมา เฮ็ดเพราะว่าอยากให้มันมีจั่งซี้ ให้เบิ่ง ให้ลูกให้หลานได้เบิ่ง ผู้อยู่ทางไกลก็ได้คิดฮอดเฮือนฮอดซาน ผู้อยู่ทางไกลบางคนก็บ่ได้กลับ ช่วงนี้ก็ระบาดโรคภัยไข้เจ็บ แซ่บหลายครับ สุดท้ายอย่าลืมครับ ฝากติดตามเนี่ย แล้วก็เป็นกำลังใจผู้อยู่ทางไกล อยู่ชลบุรี อยู่ระยอง คนเฮ็ดงานต่างจังหวัด ให้อยู่ดีมีแฮง ให้มีกำลังใจเฮ็ดงาน เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นดอก วิกฤตบ่ดี วิกฤตร้ายๆ เดี๋ยวมันก็ไคขึ้นเด้อ จั่งใดฝากอะเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ให้น้องครับผม เว้าหลายบ่ได้เด้อ น้ำตาสิแตก สำหรับมื้อนี้ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อน กับเมนูแกงผักขี้เหล็กอีสานบ้านเฮาแซ่บๆ นะครับเด้อ จั่งใดอย่าลืม ขอบคุณหลายๆ ครับ